ทำไมศาลไม่เอาไอ้หอยเข้าคุกวะ
เก้าเดือนเก้าเดือนรอลง
ก็ไม่เข้าเพราะว่า
ไอ้ไอ้ไอ้หอยไอ้หอยน่าเข้านะ
ติดครบแล้ว
ไอ้หอย โอเคครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ด้วยเชิญนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดจากเมื่อไหร่ครับ
เอ่อหลังจากที่มี กระบวนการนักศึกษาที่ไปยื่นเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เราได้พบเหตุการณ์ของ ทหารของกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์นะครับได้เข้ามา จับกุมแล้วก็ใช้ความรุนแรงกับนักศึกษานะครับในวันนั้นหลังจากนั้นเรามีการแจ้งความนะครับแล้วก็มีการไปทวงถาม กับ กองพันทหารม้าเรื่องการดำเนินการทางวินัยนะครับซึ่งทำให้เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยทำให้เรา ถูกฟ้องนะครับในข้อหาบุกรุกนะครับ ทำให้เสียทรัพย์พรกฉุกเฉิน นะครับพรบเครื่องขยายเสียงแล้วก็ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามแปดเก้านะครับเกี่ยวกับการทำให้โสโครกหรือเปรอะเปื้อนในสิ่งของ นะครับ พวกเราทุกคนยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าพวกเราทุกคนกระทำการไปตามเสรีภาพที่พวกเรามีนะครับถึงศาลจะบอกว่าผิดไปจาก ไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามแต่เรายังถือว่า ประเทศไทยมันยังไม่ได้มีเสรีภาพขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ศาลควรเข้าใจหรือ หลายๆคนควรเข้าใจในเรื่องของการเรียกร้องเสรีภาพ นะครับในการชุมนุม ที่ไม่กระทบต่อ บุคคล หรือทำให้ เกิดความเสียหายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ซึ่ง
แล้ววันนี้ศาลตัดสินยังไงครับ
ปัจจุบันเนี่ยป้ายป้ายที่เกิดเหตุเนี่ยมันก็ไม่อยู่แล้วเพราะทางกองพันเขาได้สร้างประตูรั้วใหม่ใหญ่กว่าเดิมแล้วป้ายเดิมเขาทุบทิ้งไปแล้วเราจะไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้อย่างไร
แล้วก็
ครับ
ในวันในวันนั้นเนี่ย เจตนาของพวกเราคือการไปทวง ความยุติธรรมแล้วก็ทวงในเรื่องของขั้นตอนการดำเนินการทางวินัยกับทหารคนที่ก่อเหตุเพราะฉะนั้นแล้วเจตนาเราชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วแต่การที่ศาลตัดสินเช่นนี้นะครับ เราก็ต้องสู้กันต่อไปในชั้นอุทธรณ์
อาจจะต้องคุยกับทางทีมกฎหมายทีมทนายอีกทีว่าจะยื่นอาจจะมีการยื่นอุทธรณ์ในครั้งหน้าหรือไม่อันนี้ต้องตกลงกับทางทีมทนายอีกที
ใช่ครับ
อาจจะมีการคุยกันอีกทีนะครับ
ครับแล้ววันนี้ศาลตัดสินลงโทษเท่าไหร่ครับ
สำหรับผมเป็นจำเลยที่หนึ่งศาลตัดสินลงโทษสิบสองเดือนนะครับ ลดโทษให้หนึ่งในสี่เหลือเก้าเดือนนะครับปรับ หนึ่งหมื่นห้า พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ พักการลงโทษไว้นะครับเป็นการรอลงอาญาสองปีแล้วก็คุมประพฤตินะครับ ทำจิตอาสา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ผมเองเนี่ยเคยถูกฝากขังในคดีนี้ไว้แล้วนะครับทำให้จำนวนวันจำเนี่ยลบ กับ วันค่าปรับได้หมดครับไม่ต้องเสียค่าปรับ ส่วนที่เหลือก็จะเสียค่าปรับกันคนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แล้วจากเหตุการณ์นี้ครับ ทางคณะราษฎรเนี่ยหรือว่าทางไม้เนี่ยยังจะทำกิจกรรมต่อไหมครับ
แน่นอนครับอะไรที่มันเป็นเสรีภาพของประชาชนมันคือสิ่งที่พวกเราต้องยึดถือนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีใครก็ไม่รู้ที่มายึดหรือลิดรอนสิทธิเสรีภาพของพวกเรานะครับเราก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความถูกต้องของของสังคมที่ดีขึ้น